สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะแอดก็จะมีนะคะผลสรุปนะคะของวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ให้รับชมรับฟังก่อนนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางต่อนะคะ สูตรหนึ่งไอ้นี่สูตรวัดใจ เมื่อกี้สูตรวัดใจนะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะแอดให้เด่นหกเนาะ เด่นหกรองสี่นะคะ พี่น้องจ๋าเด่นหกรองสี่นะคะ มาตัวรองเต็มๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวแอดให้เด่นหกนะคะ พี่น้องจ๋าเด่นหกนะคะ มาวิ่งนะคะ รอบกิจนะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็รอบปกตินะคะ ส่วนตัวรองของเรามาดีมากเลยนะคะ พี่น้องจ๋าเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวมาหก หกเข้าวิ่งกิจนะคะ เฉพาะกิจนะคะ บนทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็รอบปกติเนาะ ส่วนตัวรองของเรานะคะสี่นะคะสี่ก็จะได้สองสี่นะคะ อ่าแล้วก็รอบปกตินะคะ รอบปกติก็จะได้สี่ห้าบนนะคะ แล้วก็รอบพิเศษนะคะ รอบพิเศษก็จะได้ศูนย์สี่นะคะศูนย์สี่แอดก็กันให้ด้วยนะคะ ในชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋าศูนย์สี่เนาะก็เข้า นอกนั้นเราไม่เข้านะคะ พี่น้องจ๋านอกนั้นเราไม่เข้าเนาะ ก็เข้าตัวรองนะคะ ตัวรองก็มาดีอยู่นะคะ พี่น้องจ๋าในตารางของเรานะคะสามศูนย์ นี่นะคะ สามศูนย์ก็จะได้รอบพิเศษนะคะ ในตารางนะคะ อ่า สี่ศูนย์นะคะ สี่ศูนย์ก็มาในตัวเน้นตัวกันเนาะ ในชุดกันนะคะ รอบพิเศษทั้งคู่เลยนะคะ พี่น้องจ๋ารอบพิเศษทั้งคู่เนาะ ส่วนเน้นรอบเข้าทั้งสามรอบนะคะเน้นวิ่งและรูดนะคะ พี่น้องจ๋า ทั้งหกและก็สี่เนาะ ก็ยินดีกับทุกท่านนะคะ ที่หยิบจับไปแล้วนะคะ แล้วก็ได้ไปเนาะ ก่อนจะรับชมนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะเอสก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ เจ็ดนะคะ หนึ่ง สาม หก สี่ ศูนย์นะคะศูนย์มาอีกนะคะสำหรับพรุ่งนี้วันเสาร์เนาะศูนย์ ศูนย์ยังคงเหลือเนาะอาจจะมารอบ วี ไอ พี ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะสำหรับศูนย์เนาะ ตัวเด่นวันนี้นะคะแอดให้เด่นเจ็ดนะคะ เด่นเจ็ดรองสามนะคะพี่น้องจ๋าวิ่งรูดที่เจ็ดนะคะ ไม่มาวิ่งก็มารูดนะคะเจ็ดเนาะ มาดูตัวเจาะนะคะเดี๋ยวแอดรูดเลยนะคะสำหรับท่านใหม่เข้ามาเดี๋ยวจะจะงงเนาะ อ่ามาดูกันแอดก็จะรูดเจ็ดเลยนะคะแล้วก็จะเน้นให้นะคะ เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด หายไปไหนตัวหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ เอาเจ็ดสามหายพี่น้องจ๋าเจ็ดสามเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ นั่นแหละว่าหายไปไหนตัวหนึ่ง ชุดกันนะคะโอ้ยตายเจ็ดสามลืมไปได้ไงเนาะ มาดูกันนะคะ ชุดกันนะคะแอดให้กันไปที่ เมื่อวาน ให้กันสามหก สามห้า สามสี่นะคะพี่น้องจ๋าบางทีตัวเจาะก็เข้ายากนะคะเหมือนอย่างเช่นของเมื่อวานนะคะวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ แอดให้กันนะคะ กันก็เข้าแค่ตัวเดียวนะคะสี่ศูนย์นะคะ แต่ตัวไม่มาตัวเด่นก็มาตัวรองนะคะคู่กันแน่นอนเนาะ อาจจะมานะคะ ได้ทั้งคู่เนาะ ก็ ไปดูไปลุ้นด้วยกันนะคะสำหรับชุดกันแอดให้แค่สามคู่นะคะพี่น้องจ๋าให้แค่สามคู่เนาะ อ่าให้เน้นไปที่รอบนะคะ พิเศษนะคะ ปกติ โอ้ยขออภัยนะคะพี่น้องจ๋า กิจก็มาดีอยู่นะ อย่าลืมกิจนะคะถ้าท่านใดมีที่วางเนาะ อ่าไปกลับบนล่างนะคะ พูดยาวไปแล้วนะคะไปกลับบนล่าง ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะเจ็ดกับสามนะคะอาจจะมาคู่กันเนาะตัวที่ลืมนะคะ เจ็ดสามเนาะ เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปดนะคะมาแล้วก็มาอีกได้เนาะให้ติดเบิ้ลไว้ด้วยเจ็ดเจ็ดนะคะ อีกตัวหนึ่งที่อยากจะให้กันนะคะ สี่แปดนะคะ โอเคค่ะถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องจ๋าสี่แปดเนาะก็กันไว้อีกตัวหนึ่งเนาะ แอดแอดคิดว่า น่าจะยังเหลือเนาะพี่น้องจ๋าสี่กับแปดอาจจะมาคู่กันนะคะพี่น้องจ๋า ชุดกันก็เด่นทั้งสามคู่นะคะ ชอบชุดไหนก็เลือกไปพิจารณานะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ